Yeah, I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me, you gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes, call me aggressive with my flow สวัสดีครับผมนิวทักไทยแลนด์นะครับผมตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่แถววัดบางคอนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับรถเป็นทีฟอาชินเคยนะครับผมนะฮะคันนี้ก็ด้านนอกก็สะดุดตาแล้วครับด้วยคาร์บอนไลน์สีิขาวคันนี้นะครับก็บอกแล้วว่าสุดมากๆนะฮะผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของรถกันเลยครับว่าเขาแต่งยังไงตรนนี้แล้วเป็นสเต็ปไหนอะไรยังไงนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับโอเคเราไปหาเจ้าของกันเลยตอนเขาอยู่ นะนทำตัวเอง,ง่อยผมติ๊กข้อม้วตรวจคราบห้าท่านานี้ทำสเต็ปไสเต็ปข้างในก็มีทำลูก,กา้านค้อลูก,กา้านข้อรับผมอันนี้วางคอมใช่เขาเห็นคนก่อนเป็นเดเล็กอ,กอยูอ่หใช่นานแล้วอัน,นี้ก็วางมานานแล้วนะนาแล้วก็ทำเองหมดเลยทำเองไล่จากตัวเรื่ออัน,นี่เป็นสเต็ปสามพันอันนี้เป็นสามพันเรื่องสามพันไซร้ร้อยลูกแกนข้อส่งตาสามพันกไอันนี้ซูโปก็ สามพันห้าพันห้าสองก็ตอนแรกเป็นโมใหญ่แต่งสวยพอไปสนามแล้วก็อยากจะวิ่งมันไม่มีรุ่นเราก็เลยลดลงมาเป็นโบสามพันโมใหญ่แล้วมันเล่นยากคือมันโตสนามแล้วมันไม่มีรุ่นตอนนั้นมันมีรุ่นวันที่เก้าศูนย์ตัวโบสามพันอ๋อเราพูดโมใหญ่ไปลงไม่ได้ก็เลยเอาเป็นโบเล็กขยากลงแล้วก็เล่นด้วยกันได้เนาะแต่ว่าทำใจก็กลับมาก็เลยยังเป็นลจ เดี๋ยวเร็วนี้ก็เปิดลักษณะใกับอันนี้ก็ด้านตัวกระจกหน้าก็ตัวเดิมมาเลยก็เดิมครับฟิลเลอรเปลี่ยนไฟหน้าไฟเลี้ยวเท่ขึ้นแล้วนี้ขาผมมาทั้งชุดครับด้านตัวคานหน้าก็สัตว์แล้วก็ไฟเลี้อใบเลเซอร์เป็นชื่อขาผมสวยเลยเครื่องก็เก็บโลกไหครับก็คล้ายๆรถแข่งอ่ะเนาะอันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะทำบ้างใช้งบประมาณเท่าไหร่ได้วางไว้คอมมาเร็วหน่้ย ตอนนั้นผมจบมาได้เครื่องถูกด้วยอ๋อได้ถูกได้เครื่องมาห้าหมื่นกว่าบาทอ๋อตอนนี้ก็น่าจะเป็นแสนเลยพี่ใช่ก็เจอเครื่องสามพันก็เป็นประมาณเจ็ดแปดหมื่นได้แล้วเดี๋ยวนี้ยเขาฮิตวางเครื่องเขาไม่เรลวนะครับแต่อันนี้ผมวางต้าต้าปีห้าสองถูกนะก่อนน้ำท่วมอีกอ๋อใช่ใช่ใช่สี่สิบปีแล้วเนาะสมัยน้ำมันลิตรสี่สิบอะตอนนั้นนี่ตอนนี้ใกล้ใกล้จะสี่สิบแล้วจะกลับมาอีกปีหรือปีหน้านี่มันหกสิบตาลักได้ครับโอ้โหน้ำมัน ก็ประมาณนี้เราไล่ไปด้านตัวสัปโปรงี่ทำไมถ้าทำไมทำเป็นสีขาวชอบชอบครับไม่เหมือนทีเนาะไม่เหมือนใครดิซึ่วนใหญ่เขาจะทำเป็นดำดำมันก็สีขาวเป็นเพียวนะพี่เพียวครับเพียวทั้งหมดอันนี้ทำที่ไหนมาครับพี่ของเฟรมคาร์บอนครับอ๋อเฟรมคาร์บอนชื่อนี้ชื่อดังเนาะครับอันนี้อยู่บานเท่าไหร่ทีสิทั้งหมดจะประมาณสามหมื่นแปดแล้วก็มีประตูมีแก้มมีสรปโปะสาม เอ็มเพลียวหมดเลยครับเรื่องเงินแต่ได้ความเบาเนาะความเบาความสวยครับดูดีกว่าไอัวคุ้มเนาะเพราะว่ามันเงียนกว่าด้านล้อเป็น S A ครับหน้าแปดพื้หลัง10บพื้นขอบสิสวยอยู่ปีิียาเราก็น่าข้นนิดนึงใช่มันก็จะไม่กระด้างมากใช่ครับด้านเบรกอรัพี่เบรกเป็นอลโต้ครับ ตอนนี้เป็นสตล์ลายอ๋อชุดเบรกนี่ได้มาเท่าไหร่นสิปีที่ลก็บสิปีแต่งาแล้วนี่ยรับผมตอนนี้ไปรุ่นสองหมื่นแล้วมั้งคันนี้แต่งมานานอืมคันนี้แต่งนานแล้วใช่ไครับเริ่มเล่นมานานอยู่ปราณยี่สิบก็คือแรกมือป้าแดงเลยไม่ไมแดงไม่เลยเนาะนั่นคือคอนโซลผู้นึงก็มีพวกนิปฟี่ทหารปีครับนิปี่เราติดไว้ตรงคอนโซลเนาะใช่ครับ แีแล้วก็มีอันนี้เป็นเกียร์วัดต้องทรงชลางวัดรอบแล้วก็มีวัดบูนะครับครับอันนี้เป็นเกียร์เดิมไหมพี่หรืเกียร์เป็นเกียร์แซดเกียร์แซดครับอันนี้เคยวัดแรงม้าไว้ที่ไหนย่างเลยครับยังไม่เคยเนาะยังไม่ได้เลยเด็ดนี้ก็น่าจะมีถึงสองร้อยก็เลยน่าจะเกินน่าจะเกินเนาะครับด้านช่วงล่างล่ะช่วงล่างมีคำแหครับมีคำแหนดแลด้วยคำแหนดด้วยใช่ครับคือคำแหงทั้งหมดเลยใช่ครับคุณถามไปจุกนอได้ไหมประมาณ หลายนันก็เข้ากับพวกใช่เอเพราะว่าทียามันพอที่บางับางบางใช่มันก็้องรับหน่อยเข้าไปส่วนมากจะแต่งสอรเจ็บครับมันดูไม่ใหญ่ไปหรัง้งสี่ก็เป็นเดิมนก็จะมีเอน้ำหลักวาเป็นงานค้าอันนี้ทำเองอันนี้เป็นของบางใหญ่ตะโบครับอ๋ออั้ชุดเท่าไหร่ครับ ด้านหลังเหนึ่งกระบอกหนึ่งกระบอก็คือรถทุกอย่างเลยก็คือจบเลยหนึ่งกระบอใช่ก็คือสั่งเอาทำแล้วก็เรามาติดตั้งเองอ๋อออกแบบว่าจะได้ปรแบบกว้างอย่างนี้ยาวอย่างนี้แล้วเราก็มาติดเพลงใช่ที่ว่ามันดูแบบไม่น่าเบื่อแล้มันดูแบบมีเสน่ห์แล้วใช่ครับไม่คิดจะขายเลยอืมแต่นี้คนก็ก็เริ่มจะยอยบางคนก็ไปยอยขายหมดแล้วยอยกลับไปตั้ห้าปีที่แล้วหกปีเจ็ดปีแล้วเจ็ด เต็มหนึ่นเน,น,นะโดยสถานการณ์ช่วงนี้นด้วยก็บางคนก็ผอนใจกันบ้างถ้าจะเป็นก็ต้องขายกันไปเขาจะมีซ้นนำหลักตัวหน,นึ่งเนาะเอายิบต์ก็แบบอันนี้ก็เป็นไายครีมนะครับเรียบไม่ได้แชนแนลก็เรียบๆหนึ่งตอนก็จะมีไฟเพิ่มมาไฟแตกอย่างนีนอันนี้ก็เดี๋ยวว่าก็น่าจะลงสนามน,นู่นน่ะมีเอาไปลองดูไปล้าอย่างนั้นนะครับ ทำแล้วก็ต้องลองดูงนะ,ะโอเคสำหรับคันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเสียงนะยังไงเดี๋ยวให้พี่ฝากผลงานแล้วก็ต้องทานการติดตามนครับติดตามรถคันนี้ก็เกจะไว้ลงสนามนะครับติดตามได้ที่เฟซบุ๊กพิกซองวนโสดครับโอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ